สวัสดีค่ะ พบกับ Anima Tarot สามสิบเก้า อีกครั้งนะคะ วันนี้เรามา random กัน ในหัวข้อ เขาจะเดินทางมาหาเราไหม ในวันนี้เขาจะเดินทางมาหาเราไหม ขอให้ไพ่โปรดจงบอกตามความเป็นจริง ขอหาใบนะ โอเค ห้าใบได้มาแล้ว และไพ่สำรับเป็น Queen Queen of Cups นะคะ โอเค เรามาดูกัน ห้าใบเป็นอะไรบ้าง ว้าว King of Cups The Empress Wheel of Fortune สามถ้วย Ace of Swords โอเค ดูจากหน้าไพ่แล้ว เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นคนที่มีจิตใจที่อ่อนโยน มีความรักที่มั่นคงให้กับคุณนะ เขามองคุณเป็น The Empress ของเขา เป็นคนที่เขารักเชิดชูแล้วก็ทะนุถนอมนะ คุณเป็นคนสำคัญอันดับหนึ่งสำหรับเขาเลยในตอนนี้ และ Wheel of Fortune ทุกอย่างจะหมุนวนเข้ามาหาคุณ โชคชะตาที่ดีจะนำพาเข้ามาหาคุณนะ สิ่งที่คุณคิดหวังคาดหวังเอาไว้จะประสบความสำเร็จ ในวันนี้เขาจะเดินทางมาหาคุณนะคะ จะมีการพาคุณไปรู้จักกับเพื่อนหรือครอบครัว หรือคนสำคัญในชีวิตเขา เขาจะชัดเจนกับคุณมากขึ้น จะมีการเฉลิมฉลองแล้วก็มีความสุขเกิดขึ้นในจุดๆนี้นะ Ace of Swords เขาจะเริ่มต้นในการที่จะกระทำ action เขาจะไม่กลัวต่ออุปสรรคปัญหาที่จะเกิดขึ้นอีกแล้ว เขาจะมีการกระทำที่ชัดเจนแล้วก็พัฒนาในความสัมพันธ์มากขึ้นนะ จากตรงนี้เนี่ยที่เราได้ random เนี่ย หน้าไพ่ขึ้นมาชัดเจนมากนะคะ ว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณนะในวันนี้ เพราะว่า random ถามถึงวันนี้นะ ถ้าเกิดว่ามันเกินจากวันนี้ก็ต้องเป็นภายในสองสามวันนี้แล้วแหละ ดูแล้วนะ เพราะว่ามีความรักให้กัน มีการ ให้ความสำคัญเป็นที่หนึ่งในใจ มีการทำตามสิ่งที่ควรทำ แล้วก็ให้ความยุติธรรม ให้ความชัดเจน ในทางที่ดีมากขึ้น มีการหมุน เอ่อ มีการเดิน เดินหน้านะ อยากพัฒนาไปข้างหน้า มีการเฉลิมฉลอง มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น มีการพาเข้าสังคมของเขานะคะ แล้วก็ Ace of Swords ด้วย แถมด้วยใต้สำรับเป็น Queen of Cups Queen of Cups อีกนะคะ ก็นั่นแหละ ผลสรุปแล้วก็คือ Queen of Cups ใช่ไหม นั่นก็หมายถึงว่า เขามองคุณเป็นผู้หญิงที่มีความอ่อนโยน อ่อนหวาน และเขารู้สึกว่าเขา ถ้าเกิดคุณไม่ได้เจอกันมานานแล้วเนี่ยนะ ได้พักใหญ่ละ เป็นเดือนหรือว่าเป็นแบบครึ่ง ครึ่งเดือนอะไรขึ้นไปนะ หรือว่าสามเดือนขึ้นไปอะไรเงี้ย เขารู้สึกคิดถึงคุณมากเลยนะ เนี่ย ไพ่ใบนี้ก็อาจจะหมายถึงคุณก็ได้ หรืออาจจะหมายถึงเขาก็ได้ เขามีความ ถ้าหมายถึงเขาเนี่ย เขาก็จะมีเป็นคนที่มีความอ่อนโยนนะ มีความรักให้คุณอย่างชัดเจน เขายังถือถ้วย เขายังถือถ้วยให้คุณอยู่เลยอะ ยังมองถ้วย ยังรักษาถ้วยนี้ไว้ มีความเฝ้าคะนึงหาคุณอย่างมากมาย หรือว่าถ้าไพ่ใบนี้เนี่ย ราชินีถ้วยหมายถึงคุณเนี่ย ก็หมายถึงว่าเขา เนี่ย คุณดูดิ เออ King of Cups กับ Queen of Cups อะ มันชัดเจนมากนะ ว่าคุณเป็นคู่กัน ว่าเขาเนี่ยมีความถวิลหาคิดถึง มี passion กับคุณมากเลยนะ เนี่ย คุณมีความ เอ่อ คุณ คุณน่าจะมีความอ่อนโยนกันทั้งคู่อะ เออ มีความอ่อนโยน มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน มีความรักให้กัน แล้วก็ใจของคุณเนี่ยมันตรงกันอย่างแน่นอน ถ้าถามว่าเขาจะมาไหมเนี่ย คุณอยากให้มาไหม อะ ถ้าใจคุณอยากให้มา เขามาแน่นอน ในวันนี้นะ เขาจะเดินทางมาหาคุณอย่างแน่นอนค่ะ ใน Random วันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ